ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอย anime ที่มีชื่อเรื่องว่า เส้นทางพลิกผันของราชันอมตะ และเพื่อนๆก็สามารถดู anime เรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป Bilibili และ YouTube มิวไทยเลยนะครับ และเช่นเคยครับ วันนี้ผมขอ 10 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมเนี่ย ผมก็อยากให้เพื่อนๆไปกดติดตามกันหน่อยนะ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับผมด้วย ถ้าเกิดมีคลิปใหม่ลงเนี่ยเพื่อนๆจะได้รู้ได้ทันท่วงทีเลยนะ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยพระเอกเลนของเราก็ได้วาร์ปมาที่ใดที่หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่แห่งนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องบอสนะ เพราะว่ามี undead โครงกระดูกตัวใหญ่เนี่ยกำลังจะเข้ามาจู่โจมมันแล้ว เป็น undead ผีหลอกวิญญาณหลอนนะผีตัวใหญ่มากๆเลยพระเอกก็ได้ใช้ skill พลังดวงจิตอะนะฟันเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าจะฟันไม่เข้าเลยสักนิดเดียว งั้นเหรอ ลองใช้พลังเวทดูซิว่าจะฟันเข้าหรือเปล่า ปรากฏว่าฟันไม่เข้าอีกแล้วล่ะครับ OP จริง ๆ เลยนะเนี่ย งั้นลองใช้วิธีนี้ดูสิ ถ้าเกิดมันเป็น undead เนี่ยจิตศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะได้ผลนะ และพระเอกเลนเนี่ยมันก็ได้ใช้พลังเคลือบดาบนะ กลายเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ฟันชิงชิงชิงปรากฏว่าบอสตัวนั้นนี่ก็ตายเลยนะ เฮ้ย อะไรวะตายเร็วแท้ กูรอดูฉากมันมาเป็นอาทิตย์ โอ้โห แต่ที่จริงฉากนี้มันก็มันนั่นแหละครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ ถ้าเกิดใครอยากดูฉากนี้เนี่ยก็ไปดูได้ที่แอป Bilibili เลยนะ โอเคครับ งั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นไอ้พระเอกเลนเนี่ยมันก็มาฮิวให้นักเดินทางที่มาด้วยนะ พอไอ้นักเดินทางมันเห็นซากกระดูกข้างหลังเนี่ยมันก็ตกใจมากๆเลยนะ นี่นายจัดการเองเลยเหรอ สุดยอดมากๆเลย นายนี่มันเก่งจริง ๆ ไอ้พระเอกก็บอกว่าใช่แล้ว ใช่แล้วล่ะ กูเป็นพระเอกกูจัดการเองแหละ เพราะกูมี skill พระเอกยังไงล่ะ นี่เอาไปเลย นี่คือหินเวท แต่ฉันไม่ได้จะให้นายฟรีๆหรอกนะ พอดีว่าฉันมีรูปร่างแบบนี้น่ะ เป็น undead ก่อนหน้านี้ฉันโดนมาเล่นงานมา มันเลยทำให้ฉันเข้ากิวหรือว่าเข้าร้านค้าเนี่ยยากมากๆเลยนะ เพราะงั้นเลยอยากจะขอให้นายช่วยหน่อยพ่อหนุ่มนักเดินทางเนี่ยก็บอกว่าไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวเขาจะช่วยเอง แต่ว่าขอแค่นี้จะพอจริงๆหรอ แบบนี้มันก็ดูเหมือนฉันจะเอาเปรียบนายนะ เพราะว่านายเนี่ยอุตส่าห์ช่วยชีวิตของฉันเอาไว้ พระเอกเลนเนี่ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะขออีกอย่างหนึ่งขอให้ทุกๆ ครั้งที่ไปร้านของนายได้ดื่มกินแบบฟรีๆ พ่อหนุ่มนักผจญภัยเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาเลยนะ นี่นายบ้าไปแล้วอย่างนั้นหรอ อยากดื่มกินเท่าไหร่ก็เอาเลย ขอบคุณนายมากๆนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ หลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็บอกว่ากลับได้แล้วนะ ถึงเวลากลับแล้ว และภาพก็ได้ตัดมาที่ในเมืองพ่อหนุ่มนักผจญภัยเนี่ยก็บอกว่านี่คือร้านของฉันนะ มันชื่อว่าเรือนมังกรแดง พูดจบก็มีผู้หญิงหัวทองทองเนี่ยกระโดดเข้ามากอดเลย เธอชื่ออิซาเบลนะ เป็นเมียเจ้าของร้านก็คือพ่อหนุ่มนักเดินทางคนนี้นี่แหละ แต่เธอก็ไม่ใหญ่นะ เพราะว่าเธอชอบเอามือมาปิดเอาไว้ผมเลยมองไม่เห็นหน้าไม่ฟินเลยแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าไปกอดกันอีกแล้วโอ้ยมึงไม่สงสารพระเอกกูบ้างว่ายืนดูอยู่ตาตลอดเนี่ยหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะพระเอกเลนเนี่ยก็บอกว่าขอตัวก่อนแล้วกันแล้วมันก็เดินจากไปแต่ว่าในขณะที่มันเดินอยู่เนี่ยก็มีอาการแปลกๆขึ้นนะเหมือนว่ามันเนี่ยจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะหิวเลือดหิวเนื้อตลอดเวลาเลยไอ้พระเอกเนี่ยมันก็มองไปที่ลอเรนจังนะแต่ว่ามันก็มองเธอเปลี่ยนไปแล้วดูสิมึงไปมองนมเขาด้วยเนี่ยนะเฮ้ยแต่เป็นผมผมก็มองเหมือนกันนะเพราะว่าใหญ่มากๆเลยแล้วกูชอบกูเลียปากไปหลายรอบแล้วเนี่ย <coughs> ผมขอโทษที่นอกเรื่องนะครับงั้นเรามาต่อกันเลยหลังจากนั้นไอ้พระเอกลีนเนี่ยมันก็เข้าไปโผกอดเธอเลยนะมองซอกคอซอกคอหน้าดูดมาก <laughs> ผมหมายถึงดูดเลือดนะครับหลังจากนั้นเจ้า undead จอมหื่นเนี่ยก็กัดไปที่คอของเธอเลยนะขอกัดตรงซอกคอหน่อยนะกัดเข้าไปทีเดียวเลือดกระจายเลยเฮ้ยพระเอกของเราที่กลายเป็นร่าง undead จอมหื่นเนี่ยก็บอกว่าอร่อยมากๆเลยนะขอดูดตรงซอกคอได้ไหม หมายถึงดูดขี้ใครนะ <coughs> ผมว่ามันเริ่มจะโรคจิตแล้วนะงั้นเรากลับมาพากย์แบบเดิมกันดีกว่าลอเรนเธอก็ได้ยิงพลังแสงไปนะปิ้วเดียวทำให้พระเอกเนี่ยลงไปนอนกองอยู่เลยหลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาจนตอนนี้พระเอกของเรานั้นตื่นแล้วนะพระเอกก็บอกกับลอเรนจังนะว่าขอโทษจริงๆนะฉันผิดไปแล้วลอเรนจังเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันรับคำขอโทษไว้แล้วกันไอ้พระเอกก็พูดว่าขอดูแผลหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะรักษาให้เองพอลอเรนเธอเปิดให้ดูเนี่ยไอ้พระเอกมันก็ขอจับเลยนะ อยากจับบ้างจังตรงนั้นนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วพอพระเอกมันใช้เวทมนต์รักษาเธอเสร็จเนี่ยลอเรนเธอก็ได้สังเกตเลยนะว่าหน้าพระเอกนั้นดูเปลี่ยนไปโอ้นี่นายวิวัฒนาการขึ้นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเลนไอ้พระเอกเลนเนี่ยมันก็ไปถอดเสื้อดูหน้ากระจกนะปรากฏว่ามันเนี่ยมีกล้ามเนื้อนะเนื้อหนังกลับมาอีกแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่ร่างมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วมันก็ได้สังเกตอีกว่าหน้ากากมันเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างไปได้ยังไงกันสามารถถอดครึ่งบนครึ่งล่างได้ดูเหมือนว่าหน้ากากใบนี้นั้นจะไม่ใช่หน้ากากคำสาปธรรมดาแล้วล่ะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นหน้ากากของลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ หลังจากนั้นลอเรนเธอก็ได้พูดกับพระเอกว่านายพูดคล่องขึ้นแล้วนะเลนนายพูดจาคล่องแคล่วขึ้นนะพระเอกมันก็คิดว่าเออก็จริงนะเพราะว่าเราเนี่ยไปโค่นมารสุดแข็งแกร่งมาแล้วเราอาจจะได้ค่าประสบการณ์ EXP มาเยอะพอที่จะพัฒนาตัวตนได้แล้วลอเรนเธอก็บอกไปว่าบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะโค่นมารหรอกแต่อาจจะเป็นเพราะว่ากินเนื้อของฉันเข้าไปยังไงล่ะเพราะว่าพวกกูลเนี่ยชอบกินเนื้อมนุษย์นายในตอนนี้ใกล้เคียงกับพวกชิกิที่สุดแล้วนะพวกชิกินี่ก็คือบริวารของแวมไพร์นะครับงั้นลองฟังสมมติฐานของฉันดูไหมล่ะแรกเริ่มนายเป็น skeleton ใช่ไหมล่ะแล้วต่อมานายก็พัฒนากลายเป็นกูลนายคิดว่าการที่ skeleton กลายเป็นกูลเนี่ยมันแปลกไหม พูดง่ายๆว่าการวิวัฒนาการตัวตนเนี่ยคือการขึ้นไปเป็นมารระดับสูงยิ่งกว่าเดิมยังไงล่ะแต่ว่าที่พอตั้งสันนิษฐานได้เนี่ยนายกำลังจะวิวัฒนาการไปตามทิศทางที่นายคิดนายพูดอยู่ตลอดไม่ใช่หรอว่าอยากมีร่างกายใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดพูดได้ว่าการวิวัฒนาการตัวตนนั้นจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแต่ถ้ามันเกิดมาจากปณิธานของมารตัวนั้นเองล่ะก็นายก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ภายในสักวันหนึ่งแต่ว่าที่พูดเมื่อกี้เป็นเพียงแค่สันนิษฐานเท่านั้นนะหลังจากทั้งสองคนพูดกันจบเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนเช้าตอนนี้พระเอกมันก็ได้มาตรวจสอบสภาพร่างกายอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าสภาพร่างกายไม่มีปัญหาแต่ว่าดาบเนี่ยมีสภาพแบบนี้แล้วจะเข้าวงกตยังไงล่ะเนี่ยหลังจากนั้นมันก็ได้เอาดาบเนี่ยไปซ่อมที่ร้านช่างตีดาบนะไปถึงคุณลุงก็บ่นเลยนี่มึงเอาดาบกูไปทำอะไรมันเนี่ยทำไมสภาพมันเยินขนาดนี้พระเอกก็บอกว่าขอโทษทีนะพอดีว่าใช้พลังจิตศักดิ์สิทธิ์แรงไปหน่อยแล้วเมื่อวานก็เจอ Giant Skeleton ด้วยนะผีตัวใหญ่นะอย่ามาล้อเล่นนะในวงกตจันวาลีไม่มี Giant Skeleton หรอกมันมีจริงๆนะในพื้นที่ตกสำรวจในห้องบอสนะมีตัวใหญ่มากๆเลยคุณลุงก็บอกว่าจะให้ใครเข้าไปก่อนไม่ได้นะที่แบบนั้นดาบที่นายสั่งนั้นยังไม่เสร็จหรอกแต่เอาดาบเล่มนี้ไปใช้ก่อนแล้วกันพอพระเอกมันได้ดาบมามันคิดจะไปวิวัฒนาการตัวเองต่อเลยนะมันจะไปเก็บเวลต่อเลยหลังจากนั้นตอนที่4ก็ได้จบลงโอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ anime เรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่าครับและเช่นเคยครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนุกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับผมด้วยนะและถ้าเกิดตอนใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะรีบเอามาสปอยเลยสำหรับวันนี้กับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม